ฉีดยาปีหน้าค่อยสิได้หลาย
สวัสดีครับมาพบมาพอกันแล้วครับผมกับผมในช่องผู้บ่าวไทยบ้านครับผมคนขี่ไล่ท้ายเปหูเล่กอกยาใหญ่ครับผมผู้เก่าคนเดิมครับผมมื้อนี้สิพาเบิ่งรถเกี่ยวคูโบต้า ดีซีเก้าห้าพัดครับผมเกี่ยวกลางคืนเลยครับ น้ำหมอกหลายๆนี่เกี่ยวกลางคืนเลยครับเนี่ยน้ำหมอกครับผมให้เบิ่งน้ำหมอกความครับนี่
ครับ
รถคันนี้นะครับแต่งปาก แต่งตู้เบา แต่งคอสปริงเรียบร้อยนะครับผมใส่ตะแกรงเรียบร้อย
สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบครับ
เอ่อมาตรฐานสากล
มา ครับสร้างอยู่ไสที่เฮ็ดเองครับผม
เฮ็ดเองทำเอง
<laughs> เฮ็ดเองครับก็ยังที่ท้ายเบิ้งแหละครับผม
ใจอยู่หน้าพ่อใหญ่โค้งว่าซั่นพ่อใหญ่โค้งสมังว่าซั่น
อันนี้เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาป่าโค้งครับ
เออป่าโค้งครับเออป่าโค้งครับเออ
เนี่ยป่าโค้งครับนี่ ป่าโค้ง <laughs> ครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งเขาครับว่า
เออ ครับมาตรฐาน
อ่าว่าเกี่ยวเขามีน้ำหมอกเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นไงเขาสิดีบ่นะครับ
ครับ ครับดีป่ดี
สิเฮียหรือบ่เฮีย
ครับ
อ่าไปเบิ้งเฟียงเบิ้งเขาครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งั
เขา คร บ
ป่าอยู่นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปกัน
ครับ ครับเขาไปโค้งในมาตรฐาน
ครับ
มาตรฐานสากล
มาเบิ้งกันเลยครับผม น้ำหมอกหลายครับผมคุณนะ ขาวขาวน้ำหมอกนะครับ อันข้างๆนี่ บ่มีหมอกมันบังอัน เงาของของไอ้ต้นเขาครับผมส่วนกลางๆนี่ขาวๆนี่น้ำหมอกนะครับนี่ น้ำหมอกครับ น้ำหมอกหลายครับผม มาเบิ้งครับ มาเบิ้งเฟียงมาเบิ้ง มาเบิ้งเฟียงว่ามีเขาติดบ่ ตรงหม่องใดดีเนาะน้ำจังบ่เลิก นี่ครับเฟียงครับผม เบิ้งเลยครับ เบิ้งครับ หลอนครับผมหลอนครับ หลอนครับผมเฟียง นั่นครับหลอนดีครับผม เบิ้งเลยครับท้ายเบิ้งซาซ่าครับผม นี่ครับนั่นรถเกี่ยวอยู่ครับ เขางามครับผมเบิ้งเขา นี่เขาครับผม มันกลางคืนครับกับ เห็นไม่ค่อยชัดปานไหน เดี๋ยวได้ให้รถเกี่ยวไม่ใกล้อาศัยแสงรถเกี่ยวดีกว่าครับ เขางามครับผม เกี่ยวแล้ว เพียงหล่อนดีครับ บ่ติดคอพร้อมครับนี่ บ่ติดคอเลยครับ ก้อนหนานี่นะครับ เกี่ยวเข่าก้อนก้อนที่สีแตงนี่เกี่ยวเข่าจังไหนที่ผลที่ได้ พอคำมานี่ เอาแล้วติดคอนะครับเกี่ยวบ่ได้เลยพอคำ อันนี้เกี่ยวสบายครับผมบ่ติดคอครับ ก็ขับโดยสร้างเลือดผู้เก่าคนเดิมแหละครับผม สู่งานบ่ถอยครับ สร้างฝีมือดี นั่นครับเขา เขางามเลยครับต้นสูง ขั้นตอนเพิ่นไปเทเขาเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งอีกทีนึงครับผมตอนเพิ่นไปเทนี่ผลที่ได้นะครับ เขาเปลี่ยนตะแกรงกัน ข้างล่างเป็นเจ็ดหุ่นนะครับผมเอาแบบตะแกรงใหญ่เลยเพื่อให้เขามันลงหลายๆมันอาจสิมี ต้นหญ้าปนนิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าเขาเน้นว่ามันได้เข่าหลายครับผมบ่ให้มันออกดาก ไม่เข่าออกดาก ตะแกรงข้างบนนี่เขาเอาเดิมๆครับเดิมๆมาจากบริษัทเลยครับบ่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแต่ตัวรางครับผม เบื้องรอบๆครับ เบื้องรอบๆก็มีรถเกี่ยวเกี่ยวครับผมพูนครับรถเกี่ยวอยู่ไกลพูน เห็นแสงพูนแสงไกลๆมั้งครับผมรถเกี่ยว พูนครับ โอ้มีรถเก๋งหลายคันอยู่ตรงนี้ครับ พูน อยู่ไกลมันครับ คือว่า อันผมแต่งช่วงที่ผมแต่งเนาะผมก็ถ่ายคลิปลง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆนะครับผม นี่แหละครับผลที่ได้จากการแต่งนะครับ อ่ามาถ่ายเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจังไดเมื่อแต่งแล้วนะครับผ่านบ่ผ่านหรือบ่ผ่านนะครับ นี่แหละครับชัดเจนนะครับ ผมมาถ่ายเบิ่งนะครับ ก็ ท่านผู้ใดอยากรู้สูตรการแต่งนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปเบิ่งคลิปวิดีโอเก่าๆที่ผมลงในช่องผู้บ่าวไทยบ้านได้นะครับผมกับพิมพ์เข้าไปนะครับผู้บ่าวไทยบ้าน คอสปริงวางสิก็ได้นะครับผมมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ผู้บ่าวไทยบ้าน รถเกี่ยวก็ได้นะครับ มันก็สิเด้งขึ้นมานะครับ คือว่าซื้อซองนี่ ผมสิเปลี่ยนใหม่อยู่ครับผมผมสิเปลี่ยนจากผู้บ่าวไทยบ้านเป็นเป็นซื้อใหม่อยู่ครับผมแล้วใช้คิดซื้อซองจักหน่อยครับผมเดี๋ยวขอเวลาคิดซื้อซองจักหน่อยครับผม คือกันผู้บ่าวไทบ้านซื้อมันอาจสิซ้ำกับ กับหลายๆคนนะครับเวลาสมาชิก search หาน่ะมันบ่ค่อยพ้อนะครับผมบ่ค่อยเด้งขึ้นมา คันที่ search หาช่องผมกับพิมพ์ว่าผู้บ่าวไทบ้านคอสปริงก็ได้ก็ก็ได้ครับผมมันก็สิเด้งขึ้นมาครับผม หรือว่าผู้บ่าวไทบ้านตู้เบาจังสิก็ได้ครับผม เดี๋ยวเพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาสิ ไปเบิ่งไปเบิ่งตอนที่เพิ่นเทเข่าแล้วกันนะครับผม สำหรับขั้นตอนการเกี่ยว ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม นี่ครับ มาเบิ่งอีกจักหน่อยครับผมเนี่ย กินเต็มหนาเลยครับผมนี่เขาล่มเขาล่มพร้อมนะครับ กับว่าเต็มปานไหนเพิ่นบ่กินเต็มปานไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยจังเห็นครับเนี่ยซ้ำเห็นแล้วครับเนี่ย เนี่ยบ่เต็มปานไหน นี่ครับเขาล่มพร้อม เขาเปียกหมอกพร้อมครับผม เสียงที่ได้ก็ยังเห็นเลยครับหลอนดีครับผม บ่ติดคอ โอเคนะครับผมสำหรับ ภาพขณะที่เพิ่นเกี่ยว ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามตอนที่เพิ่นเทเข่าแล้วกันว่าเข่าที่ได้เนี่ย สีสะอาดซ้ำใดสีดีซ้ำใดนะครับผม
พ่อพ่อใหญ่โค้งว่าสั่น พ่อใหญ่โค้งสมังว่าสั่น มาตรฐานสากลว่าซั่น
เอาเสร็จแล้วครับผมเพิ่นกำลังเอารถขึ้นมาเทเข่าอยู่ครับผม
อืม
อันนี้เข่าปลาโค้งด้วยนี่
เออ
<laughs>
พ่อป๋าโค้งว่าสั่น มาตรฐานสากล มาล่ะมามามา คอยมา อ้าว เอาเตรียมตัวรถเราจะเทกแล้วจะจะเทแล้ว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเฟด ซึ่งมัน ซึ่งไปเดี๋ยวก็หู้เองดอกแล้วก็มื้อนเช้าเดี๋ยวก็ว่าโอ้ยไปก็เกี่ยวเขา <laughs> มื้อเช้าเดี๋ยวก็ตีสี่เนี่ยเขานั่นเลยไปก็เกี่ยวเขาสูว่าซั่นน่ะโอ้ยฉันมาลงกันดีแล้วเขาจะมาลงกินโต๊ะข่อย
เอา เพิ่นจะขึ้นนี่ปะโอ้เพิ่นจะ
มานี่ไม่พวกมานี่
แอบนี่แอบนี่เพิ่นแอบนี่
โอ้ยเขาจะลุกกินโต๊ะข่อย เดี๋ยวข้าพ่อใหญ่โค้งมาซั่น อ้าว เรียกเขามาเลยเออ คูโบต้าพวกเรามาตรฐานสากล แต่งซิ่งเอง
แต่งสิ่งแต่งเอง
แต่งซิ่งเอง
เอาเบิ่งครับผมเพิ่นสิเทเขา
เออมาตรฐานครับมาตรฐาน แล้วลูกค้าเข้ามาเองว่ามีหยังบ่ยากดอกมาตรฐานแต่งซิ่งเอง เห็นบ่เอาเอาเอา ลงเลย
เบิ้งเขาที่ไหนครับผมเบิ้งใกล้ๆครับ
เอามาตรฐานครับ ขาวสวย เออ
โอ้ ไม่ค่อยเห็นเดี๋ยว
บ่มีสิ่งเจือปน
นี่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 
หญ้าไม่มี
ครับ
หญ้าไม่มี
ว่าจะเป็นไปได้โอ้นี่ทายสิดีกว่า
เออหญ้าไม่มี
นี่ครับ เบิ้งครับ
เจือปน
มีสิ่งมีหยาน้อยหนึงครับผมอยากอยากขี้มูกครับ หมดเพื่อนน้อยเดียวครับผม
นิดหน่อย
นิดน้อยครับ
หน่อยหน่อย
เอาสวยครับผมออกมางามครับ นี่ครับ สุดยอดแล้วครับผม
เออสุดยอด ผ่านอย
เขาว่าขี้ไล่นะครับนี่เขาเม็ดงามนะครับ เขามีน้ำหนัก
น้ำหนัก ตามมาตรฐาน
เบิ้งรถครับได้หลายซ้ำใดเบิ้งรถครับ นาไร่เดียวครับผมนาหนึ่งไร่
นาไร่เดียว
นาหนึ่งไร่ครับผม
เอาหน้าหนึ่งไร่มาเปรียบเทียบกับพยาคงรถ
<laughs> ป๋าท่าแข่งเลยป่ะ
ฟ้าท่าแข่งเลย
<laughs>
หนึ่งไร่ เออแข่งกับพยาคงรถ อ่า เบิ่งเอาเบิ่งเอาเลยชัดๆเจน เออบ่ได้ตัวผู้ใด เออรถเกี่ยวก็มาตรฐาน
เออ
คนทำนาก็มาตรฐาน เออ รถเกี่ยวมาตรฐานคนเกี่ยวคนทำนาก็มาตรฐาน โอเค เออ โอ้ยแน่เขาปลูกก็สบาย <laughs> เข้ามาตรฐานดี
โอ้ได้หลายเนาะ
เออ
หน้าอะไรเดียว <laughs> ได้หลายครับ
ปีนี้ปีนี้หน่อยได้ครับ เออปีนี้บ่บ่ได้ดูแลปานใด ครับโอเคครับโอเค
นี่ครับผมหน้าอะไรเดียวครับผม เขางามครับ อย่างที่บอกแล้วครับผมตะแกรงใส่เจ็ดหุ่นเลยครับผม มีหญ้านิดหน่อยครับผมบ่หลายครับ
น้อย พอรู้สึก
<laughs> บ่หูสึกพอเห็นหญ้าครับผม
ครับบ่เห็นหยัง
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้น้ำนะครับผมกดกระดิ่งไว้พร้อมนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม มื้อนี้ขอ ลาไปก่อนครับผม ขอกล่าวคำว่า สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม